แปลงร่างเป็นไซคลอปอย่างนั้นเหรอฮะ Enter ไปดิครับเฮ้ยคุณผู้ชมเรากลายเป็นยักษ์ตาเดียวครับดูดิเลือดอย่างเยอะครับ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและวันนี้ครับผมเรามี mod จะมาเล่นกันครับซึ่ง mod ในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Ice and Fire Dragon นะครับก็จะมีแบบพวกมังกรนะครับผมแล้วก็แบบพวกบอสต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยแค่หมู่บ้านก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับดูดิเห็นปะปกติหมู่บ้านนี้มันไม่มีแบบป้อมปราการแบบนี้ครับเดี๋ยวลองบินมาดูนะครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบหอคอยอะไรสักอย่างใช่ไหมฟืบเฮ้ยคืออะไรวะเนี่ยเป็นของใหม่นะครับผมโอ้เป็นทองนะครับผมนี่ก็น่าจะแบบเป็น silver แล้วก็ทองแดงนะครับมีของใหม่เพิ่มมาด้วยครับผมไหนดูดิอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่คุ้นจะจัดเลยครับดูดิแล้วก็อีก mod ที่เราจะมาเล่นคู่กันเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแปลงร่างเป็นม็อบที่เราฆ่าได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลองดูแบบเป็น survival ก่อนแล้วกันนะฮะเจ้านี้สับวัวไปครับผมนี่เห็นปะมันก็จะแบบมีวิญญาณลอยมาแบบนี้เลยนะฮะลองเข้าไปดูฟึบเก็บมาแล้วผมเนี่ยผมมันก็จะแบบมีวัวเนี่ยให้เราแปลงร่างแล้วนะครับ enter ไปครับเจ้านี้นี่ครับผมกลายเป็นวัวแล้วนะครับดูดิอู้เฮ้ยตรงแขนแล้วกลายเป็นวัวด้วยเหรอสมจริงจะจัดนะครับเลือดก็แบบมีแค่5เองนะครับผมกลับไปเป็นตัวเองก่อนดีกว่ามั้งเนี่ยฟึบแบบนี้ครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปใน iron golem ไหมครับซึ่งการที่เราจะฆ่าได้เนี่ยเราก็ต้องต่อตัวขึ้นมาครับผมไม่งั้นตายแน่นอนคิดว่าแน่ก็เข้ามาครับผมตบไปดิครับขอลองแปลงร่างเป็น golem ซะหน่อยละกันครับผมเรียบร้อยครับผมนี่มีวิญญาณให้เก็บนะครับเก็บเข้าไปฟึบไหนดูดิแปลงร่างเป็น golem นะครับ enter ไปครับเจ้านี้โอ้โหเลือดเยอะขนาดนี้เลยเหรอแต่แบบเดินช้าจะจัดเลยครับไม่นะทำไมมันเดินช้าขนาดนี้แต่ยังพอวิ่งได้นะครับแล้วถ้าเป็นน้องแมวล่ะเอ้ยน้องแมวโอ้โหไม่มีทางตามทันเลยถ้าเป็นร่างเนี้ยช่างมาเลยนะครับผมกลับไปเป็นตัวเองก่อนนะครับเดี๋ยวลองบินดูซิว่าแบบมีอะไรบ้างนะครับผมในโลกนี้เนี่ยอ๋อผมยังไม่เห็นม็อบตัวอื่นเลยว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเสกเอาก็ได้ครับนี่มีพวก item เต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างนะครับผมนี่ไงมังกรไฟนะครับมังกรน้ำแข็งครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าเฮ้ยไซคลอปอย่างนั้นเหรอฮะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบยักษ์ตาเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ปะไหนลองเสกดิเจ้านี้ไซคลอปนะครับโอ้โหผู้ชมตัวยังใหญ่ครับดูดิวันนี้ไซคลอปมาสู้หน่อยไหมเพื่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งไล่อะไรอ่ะเฮ้ยมันกินหมาคุณผู้ชมดูดิจับหมากินครับไหนดูอีกรอบดิเดินมานะฮะเจ้านี้ปึ๊บโอ้โหหยิบหมาขึ้นไปกินครับโหดร้ายจะจัดเฮ้ยชนต้นไม้ได้ด้วยเกินไปแล้วไซคลอปทำไมทำแบบนี้ตบไปดิครับเอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมจะต้องฆ่าไซคลอปครับเจ้าวันนี้มันกำลังทำลายหมู่บ้านครับผมตัวยังใหญ่เลยอะสู้ได้เหรอวะก็มาดิตบไปดิครับเฮ้ยช้าทำไมผมตบแล้วแบบผมว้าวขึ้นหน่อยวะตอนนี้เนี่ยมีชุดเกราะใช่ไหมครับโอ้โหมีแบ่งระดับเป็นแบบพวก silver อะไรอย่างงี้ด้วยนะแล้วก็เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเป็นดาบแบบมังกรเหรอครับดาบไฟด้วยเท่ว่ะไหนดูชุดเกราะนี้มีอะไรหรือเปล่านะครับเฮ้ยไม่ได้ชุดเกราะเท่ๆว่ะเฮ้ยเหมือนจะเป็นชุดเกราะมังกรนะครับเนี่ยเฮ้ยต้องเอามาใส่แล้วเจ้าวันนี้เท่จัดเลยครับแล้วก็มีอะไรอีกหรือเปล่าครับอาวุธแบบเอ้ยนี่ไงธนูเจอแล้วเป็นแบบว่ากระดูกมังกรนะครับผมอ่ะต้องลองแล้วว่าเจ้านี้ไหนดูซิเราจะสู้มันได้หรือเปล่านะครับใส่ไปเอาล่ะไซคลอปมาแล้วเพื่อนขอเป็นทองด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้ต้องลองว่ะผู้ชมเดี๋ยว spawn point ไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ spawn point โอเคก็มาดิครับเปิดก่อนได้เปรียบผมยิงไปครับเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหอาปากมาเชียวนะครับไหนลองตบดิตบไปครับอุ้ยติดไฟด้วยเจ้านี้โอ้โห warp อีกแล้วนะฮะเฮ้ยเสือก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โห ทำลายป่าใหญ่เลยว่ะจังหวะนี้มาดิมาดิเราต้องฆ่ามันให้ได้ครับเอ้ยอ๋อคือแบบเราโดนมันยกใช่ป่ะเมื่อกี้ฟื้บมาแบบนี้เลยนะฮะอ่ะตบไปดิครับตบไปดิกด shift ออกมาครับผมเอ้ยพอได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบโดนมันอุ้มอ่ะเอ้ยไม่เอาอยากอุ้มเรา <laughs> มันเหมือนมันกินเราใช่ป่ะเกินไปเพื่อนไซคอบเอ้ยโอ้โหแย่ว่ะนี่ขนาดแบบมีของเทพไปเนี่ยทำไมโหดจังวะฮะโอ้ยโดนจับมากินอีกแล้วครับแย่ว่ะเอ้ยผมว่าผมต้องยิงธนูว่ะจังหวะเนี้ยสู้เลยใกล้ไม่ค่อยดีครับเอ้ยอย่ามาเอ้ยได้แล้วคุณผู้ชมและนี่คือวิญญาณไซคลอปนะครับไหนลองเก็บไปดิฟื้บเก็บไปครับผมเอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวมีตาไซคลอปด้วยเหรอเก็บไปก่อนแล้วกันนะครับไหนดูซิแปลงร่างเป็นไซคลอปอย่างนั้นเหรอฮะ enter ไปดิครับเฮ้ยคุณผู้ชมเรากลายเป็นยักษ์ตาเดียวครับดูดิเลือดอย่างเยอะครับตัวก็ใหญ่ครับผมโอ้โหดูดิวิ่งช้านะครับตาม step เลยครับผมเป็นตัวยักษ์ก็อย่างนี้แหละเราสามารถแบบทุบบล็อกได้ปกติไหมได้นะครับผมปึ๊บแต่ระยะเหมือนมันจำกัดอะขุดตรงนี้ไม่ได้นะครับแล้วถ้าผมต่อยล่ะต่อยแบบแรงหรือเปล่านะครับผมต่อยวัวดิต่อยไม่ถึงด้วยอะไรวะเนี่ยเป็นไซคลอปทำอะไรได้บ้างเนี่ยไม่รู้ว่าฮะแต่ตัวใหญ่ครับผมเดี๋ยวเราลองไปสู้กับม็อบตัวอื่นดูดีกว่านะครับเราได้พลังไซคลอปมาแล้วนี่ไงมังกรไฟมังกรน้ำแข็งนะครับต้องลองว่ะเริ่มจากมังกรไฟแล้วนะครับเจ้านี้วางไปดิครับไอ้วางตรงไหนดีวะมังกรไฟเอาป่ะตรงนี้แหละเอ้ยหน้าตามาดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลยนะครับวันนี้มังกรไหนขอตบหน่อยนะครับตบไปดิครับเฮ้ยไม่ติดไฟด้วยเหรอตอนเราที่เป็นมังกรไฟนะครับอุ้ยบินว่ะเอ้ยใจเย็นเพื่อนยิงเข้าไปดิครับมาดิครับโอ้ยโดนอะไรอ่ะโอ้โหมันยิงไฟได้ด้วยครับโอ้โหโหดเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเรามีเลือดไซคลอปครับผมเลือดมันเยอะจ้าอะไรฮะอะไรฮะตบไม่โดนคุณผู้ชมอยู่ข้างล่างแล้วเราตบไม่ได้ครับยิงธนูเอาก็ได้มาดิกลายเป็นไซคลอปครับผมเฮ้ยตายแล้วเหรอเรียบร้อยนะครับเอ้ยแล้วแบบเราเก็บวิญญาณมายังวะต้องเช็คแป๊บนึงครับผมฟืบเนี่ยเหรอไหนลองแปลงร่างดูดิเฮ้ยนี่ใช่มังกรจริงเหรอคุณผู้ชมกิ้งก่าหรืออะไรสักอย่างเลยคุณผู้ชมดูดิตัวแค่นี้เองครับเหมือนมันจะ bug ด้วยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวบินไม่ได้เหรอเป็นมังกรแต่บินไม่ได้ครับ What the fuck ผมว่ากลับไปเป็นไซคลอปดีกว่านะครับแต่วันนี้ฟืบรู้สึกแบบแข็งแกร่งกว่าเดิมฮะเฮ้ยแล้วแบบศพมันก็ค้างไว้อยู่ตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะต่อไปผมมังกรน้ำแข็งใช่ไหมครับไหนดูสิอุ้ยดูเท่เหมือนกันนะเนี่ยได้แบบ Blue Eyes White Dragon หรือเปล่าครับสวัสดีเพื่อนมาดิขอตบสักทีได้เปล่าอุ้ยไฟไหม้เลยคุณผู้ชมเฮ้ยทำไมตัวมันดูเล็กจังอะหรือแบบมัน random size วะคุณผู้ชมก็มาดิครับมีพลังอะไรจัดมาให้ดูหน่อยขอดูพลังหน่อยได้หรือเปล่าฮะมังกรน้ำแข็งเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าตายเอ้าตายแล้วเหรอยังไม่ทันดูพลังเลยแต่ลองแปลงร่างได้ฟึบเหมือนกันเลยครับตาม step ครับผมกลายเป็นแบบมังกรตัวเล็กแบบชักดิ้นชักงออย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ทันได้สู้เลยเนี่ยไอ้มังกรน้ำแข็งอ่ะขอแบบตึงๆได้เปล่าฮะวางไว้ตรงนี้นะครับฟึบเนี่ยโหตัวใหญ่เลยว่ะอันนี้ต่อยไปหนึ่งทีครับมาเด้ขอดูพลังหน่อยได้เปล่าเอาล่ะเจ้าวันนี้บินแล้วครับโหตัวยังใหญ่นะครับผมเอ้ยทำไรทำไรผู้ชมมันดูเท่มากเลยดูดิมังกรน้ำแข็งแบบขาวๆฟ้าๆนะครับไม่ยอมทำอะไรหรอยิงดิเจ้าวันนี้ไม่ยอมทำอะไรหรอครับมาดิครับเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเฮ้ยโอ้โหโดนตบครับผมเดี๋ยวไม่มีพลังน้ำแข็งเหรอเอาว่ะเจ้าวันนี้โอ้โหพ่นน้ำแข็งมาแล้วครับตัวเราช้าปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เหรอแต่เราโดนพ่นน้ำแข็งจริงครับมาดิแน่จริงก็มาอีกดิพ่นมาดิครับอยากโดนพลังอ่ะ มันไม่ค่อยโหดเลยอ่ะเฮ้ยเอาล่ะเจ้าวันนี้โอ้โหพ่นมาแล้วครับเฮ้ยเริ่มเดือดเริ่มเดือดมาดิโอ้โหโดนหรอผู้ชมแถวนี้เริ่มกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนี่ถ้าไม่เป็นไซคลอปอาจจะตายก็ได้นะครับบินไปไหนครับมาดิครับพ่นหนอพ่นหนอมาดิเจอดาบไฟหน่อยเป็นไงครับเอ้ยตบไปดิต้องย่อตบเลยเนี่ย <laughs> อย่างฮาเลยโอ้ยโดนแช่แข็งไม่นะเจ้าใช่ไหมเฮ้ยเจ้าใช่ไหมมาดิเฮ้ยตายแล้วปะเนี่ยเออว่ะตายแล้วแต่แบบทำไมเมื่อกี้ผมยังเจ็บอยู่วะเอาล่ะผมอยากลองแบบพลังดาบน้ำแข็งดูอ่ะแป๊บนึงนะพลังดาบน้ำแข็งนะครับผมอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงดาบน้ำแข็งนะครับเฮ้ยมีสายฟ้าด้วยนะครับแต่ว่ามีมังกรสายฟ้าเหมือนกันใช่ปะนี่ไง Lightning Dragon ครับผมเฮ้ยลองเสกดิเสกไปผมว่าตอนนี้เนี่ยเรากลายเป็นแบบว่า parkillerz ด้วยรู้สึกแบบไม่ค่อยคล่องแคล่วเลยครับสวัสดีเพื่อนอ๋อนอนอยู่เหรอต้องปลุกใช่ไหมแต่วันนี้ดาบน้ำแข็งแล้วกันครับโดนแช่แข็งไปดิมาดิ อุ้ยกระเด็นไกลเหมือนกันนะมังกรสายฟ้าเหรอครับก็มาดิครับนี่โดนแช่แข็งไปครับผมสับไปครับอุ้ยเอาว่ะโอ้โหนี่ผมโดนสายฟ้าเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันงับผมเหรอเมื่อกี้เออว่ะน่าใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องตบไปดิครับโอ้โหโดนช็อตด้วยแบบไฟฟ้าล้านโวลต์นะครับอ้าวตายแล้วเหรอเราเก็บร่างมันมาได้ใช่ไหมครับน่าจะสภาพเดียวกันว่ะดูดิ <laughs> เป็นมังกรตัวเล็กๆทำอะไรไม่ได้เลยครับเอาล่ะต่อไปเราไปดาบนี้ดีกว่านะแล้วก็มีเยอะเลยครับเอาจริงเนี่ยไหนดูดิอันนี้คือแบบฮิปโปอะไรวะเนี่ยฟึบเฮ้ยอ๋อมันคือกิฟฟอนมั้งผู้ชมถ้าจะไม่ผิดอ่ะดูดิใช่ครับใช่ครับเอาล่ะไหนขอเราสู้ซะหน่อยแล้วกันนะตัวนี้ตบไปดิครับโอ้โหตบแล้วฟ้าผ่าเลยเหรอโหดจังอะตบไปครับมาดิมาดิเฮ้ยบินไปแล้วว่ะบินเร็วจังอะดูดิโอ้โหไปนู่นแล้วครับเอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งหนี <laughs> เล็งให้แม่นและยิงออกไปผมโดนปะวะไม่โดนผมบินเร็วมากครับตัวนี้เป็นแบบว่าเจ้ากิฟฟอนนะครับเฮ้ยโดนน้ำแข็งสับเหรอตบไปดิตบไปดิเออแน่จริงก็มาเพื่อนเอ้าเรียบร้อยแล้วครับผมจัดการได้แล้วนะฮะไหนลองแปลงร่างดูซิกลายเป็นกริฟฟอนครับผม enter ไปเฮ้ยได้อยู่ดูดิเท่เหมือนกันนะครับเลือดแบบว่า2แถวครับผมบินได้ปะบินไม่ได้นะครับทำไมเรากลายเป็นพวกนี้แล้วบินไม่ได้วะเนี่ยไม่เข้าใจนะครับผมกลับไปดีกว่าเนาะปึ๊บเอาล่ะตัวต่อไปครับผมกอก้อนเนาะไหนดูดิอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเมดูซ่านี่หวัดดีเพื่อนโอ้โหแค่สบตาก็ตายนะครับเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวว่ะดูดิมาแล้วเมดูซ่าไม่นะเฮ้ยโอ้โหดูดิจะฆ่ายังไงดีครับยิงมาดิมาดิอย่าเพิ่งมองตาอย่าเพิ่งมองตาเดี๋ยวนี้เล็งแล้วก็ยิงไปครับได้อยู่นะยิงไปเรียบร้อยครับผมไหนลองเก็บร่างมาดูซิฟึบนะฮะเอ้ยมีหัวด้วยเหรอใส่ได้ปะไม่ได้เหรอเอาล่ะแปลงร่างนะครับได้หรือเปล่า enter ไปเฮ้ยได้อยู่ผู้ชมดูดิฟึบเลือดโคตรเยอะผู้ชมเอาจริงโหดมากเลยครับตัวนี้ต่อไปเป็นพิกซี่นะครับเป็นเหมือนแบบภูตน้อยนะครับผมเฮ้ยโดนพิกซี่แล้วมันเมาเหรอเนี่ยตัวเล็กมากเลยผู้ชมมองแทบไม่เห็นเลยครับตบไปเดหนึ่งทีนะครับผมอุ้ยตายเลยปะเนี่ยเก็บวิญญาณได้ปะมีวิญญาณให้เก็บปะวะเหมือนจะไม่ได้เก็บมานะครับไม่เป็นไรเอาล่ะเราใส่ชุดอื่นดูดีกว่านะครับนี่สีขาวผมน่าจะเท่เหมือนกันนะปึ๊บใส่เข้าไปเฮ้ยคุณผู้ชมเท่จริงดูดิแต่แบบตรงตาผมมันดูตลกว่ะ <laughs> ทำไมเป็นอย่างไงวะเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมผมจะลองเสกตัวอื่นดูนะครับอันนี้ไซเรนอย่างนั้นเหรอครับอุ้ยไซเรนนะครับผมเป็นแบบว่าเหมือนนางเงือกร้องเพลงเหรอแล้วเราตบล่ะตบไปครับเฮ้ยคุณผู้ชมทำไมหน้าจอเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหน่ากลัวไม่เอาไปไกลเพื่อน <laughs> น่ากลัวจริงคุณผู้ชมดูดิไม่นะโอ้โหเรียบร้อยผมจัดการได้อยู่นะครับเฮ้ยแต่มันน่ากลัว ต่อไปจะเป็นฮิปโปแคมปัสนะครับไหนดูสิโอ้รู้สึกแต่ละตัวนี่รู้สึกคุ้นๆทั้งนั้นเลยครับไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบพวกสัตว์ในตำนานอะไรเงี้ยนะครับผมต่อไป dead worm อย่างนั้นเหรอฮะอุ้ยเป็นหนอนนะครับผมเฮ้ยไม่เอาหนอนโอ้โหดูดิดิ้นใหญ่เลยไม่เอาหนอนฆ่าทิ้งดีกว่านะครับผมต่อไปคืออะไรครับปึ๊บเอ้ยไก่เหรอใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่หรือเปล่าครับขอตบหน่อยโอ้ยผมโดนอะไรอ่ะเอ้ยโอ้ยโหดอยู่โหดอยู่โหดแล้วไงสับไปดิฟ้าผ่าครับผมฟ้าผ่าไปหรือดาบอะไรดีวะน้ำแข็งหรือเปล่าดาบน้ำแข็งซะหน่อยครับแช่แข็งไปเรียบร้อยนะฮะโอ้โหมึนว่ะเอาล่ะต่อไปคืออะไรครับอุ้ยโอ้ยตัวนี้มันโหดอ่ะมันยิงใส่เราได้ด้วยอ่ะอะไรเนี่ยฮะแช่แข็งมาเด้มาเด้เรียบร้อยครับผมเอาล่ะต่อไปโชว์นะครับโอ้ยแล้วทำไมนายยืนนิ่งงั้นนะเพื่อนเอ้าคือแข็งเลยอ่ะผู้ชม <laughs> ตบไม่ได้เลยครับอันนี้อะไรอ่ะปึ๊บเฮ้ยตัวอะไรอ่ะแมงมุมเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมน่ากลัวไม่เอาแมงมุมอ่ะอันนี้แบบเป็น soldier โอ้โหมีแบบหลายแบบด้วยนะครับไหนดูระดับอื่นบ้างนี่เป็นไงครับผมปึ๊บอันนี้อ่ะ sentinel นะครับโอ้โห เป็นเหมือนแบบหน่วยรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าต่อไปเป็น Royal นะครับโอ้โหอันนี้แบบตัวตึงอ่ะคุณผู้ชมตัวยังใหญ่นะครับดูดิตัวใหญ่จริงนะฮะและอย่างสุดท้ายคือ Queen นะผมโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยเฮ้ยมันมุดดินหายไปไหนอ่ะไปไหนแล้วไม่รู้ครับโหไม่น่าปล่อยมาเลยว่ะเอาล่ะตัวต่อไปผมฟึบเป็นมังกรหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจว่ะลองตบดิน่าจะไม่ใช่มังกรนะครับผมมาฆ่าไปก่อนแล้วกันคืออะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อตัวนี้แบบต้องอยู่ในทะเลปะเนี่ยจะเรียกว่าอะไรดีคุณผู้ชมไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรแต่รู้ว่ามันอยู่ทะเลครับต่อไปผมเป็นเฮ้ยอะไรอะ skeleton เหรอสวัสดีเพื่อนไม่ใช่ skeleton ปกตินะครับเนี่ยลองตบดิเอ้ยฆ่าได้อยู่ฆ่าได้อยู่ต่อไปผมเป็นกูเหรออุ้ยเป็นแบบผีดิบนะครับโอ้ยน่ากลัวคุณผู้ชมดูผีดิบดิไล่ฆ่า villager นะครับไม่เอาดิเพื่อนอย่าทำร้ายลุงต่อไปผมฟึบโอ้อันนี้ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่เลยครับเป็นแบบหมาป่าคลั่งนะครับมี Lich ด้วยเหรอเป็นแบบจอมเวทนะครับผมเฮ้ยแล้วก็ Death Knight ก็มีครับผมโอ้โหเป็นอัศวินรัตติกาลนะครับเท่เหมือนกันนะเนี่ยไอพวกนี้เนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมถ้าเราเป็นไซคลอปแล้วแบบไปสู้มังกรล่ะมันจะเป็นยังไงครับขอลองหน่อยละกันนะครับผมจากวันนี้นะครับว้าไปผมปึ๊บเอาล่ะมานี่นะครับเอาล่ะแล้วเราจะกลายเป็นไซคลอปนะครับจากวันนี้จัดไปดิครับโอ้ยตัวยังใหญ่ครับผมมาดิไซโวนะครับเราต้องการฮิวเลือดว่ะแป๊บนึงแอปเปิลทองแล้วกันน่าจะฮิวได้อยู่ครับกินเข้าไปเอาล่ะเดี๋ยวผมขอไล่ยิงก่อนแล้วกันนะครับผมจะได้แบบง่ายๆนะเอาล่ะเสาสุดท้ายนับระเบิดไปครับผมมาดิมังกรไม่ลงมาหรอพร้อมสู้แล้วครับเนี่ยเอาดาบอะไรดีคุณผู้ชมดาบแช่แข็งเนาะนี่เป็นไงเป็นยักษ์นะครับมาสู้กับมังกรครับผมอยากลองสักตั้งเหมือนกันว่ะนี่ไงมาแล้วมาแล้ววนมาครับวนมาครับขอตบหน่อยนะเพื่อนตบไปดิจากวันนี้เป็นไซคลอปนะครับตบไปครับผมได้เปล่าเฮ้ยได้อยู่คุณผู้ชมมาดิมาดิเป็นไซคลอปครับตบไปนะครับเฮ้ยได้อยู่คุณผู้ชมเมื่อยักษ์มาสู้กับมังกรครับเอ้ยหันนี้ทำไมครับเฮ้ยโดนไปคุณผู้ชมโดนไปเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันบินเร็วอย่างนั้นนะเฮ้ยธนูโคตรแรงเลยว่ะเฮ้ยทำไมธนูแรงจังหรือเพราะว่าเป็นมังกรว่าโดนธนูนี้แล้วเจ็บอ่ะอาจจะใช่ว่ะยังไงก็จัดไปดิครับธนูนี้ครับผมโคตรแรงครับโคตรแรงครับผมตายจังหวะนี้เอ้ยเรียบร้อยฮะโอ้โหกลายเป็นไซคลอปได้มันแบบสุดยอดไปเลยว่ะตัวยังใหญ่นะฮะเฮ้ยเนี่ยใครหาเรื่องฮะใครหาเรื่องขอตบหน่อยแล้วกันเอ้าตบไม่โดน <laughs> ตบไม่ถึงอีกคุณผู้ชมกลับเดือโดดกลับไปนะครับผมเรียบร้อยกลับมาหมู่บ้านครับโอเคผมก็เลยชอบคลิปนี้นะครับผมเอ้ยนะเป็นร่างนี้ไม่น่าดีว่ะแป๊บนึงกลับก่อนเป็นร่างเดิมครับผมเอาล่ะโอเคผมก็เลยชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น mod นี้นะครับผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยสามารถโหลดไปเล่นได้เลยครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ